Infinity จำหน่ายเกมแท้ราคาถูกซื้อง่ายได้ชัวร์
สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผม taejk dot tv แล้วก็อยู่กับโปรเจกต์ Lucky Box นะครับผม วันนี้ก็อยู่กับใครมั่ง
KNcrazy ค่ะ
โอเค โอเคครับ
สวัสดีครับผม TAEEXZENFIRE นะฮะ
ครับผมผมเต้
กรีดเอฟ
เจเค
ซี พี่เต้ค่ะ
ครับ เต้อย่าดิเขาเขินนะเต้
ไม่
ลงไปมึงอะลงไป
พี่เต้เซนเว้ย
อีเคอิส
ไปแกล้งเด็กโอ้โอเควันนี้นะคะ
แกล้งเด็กเหรอ
แขกรับเชิญของเราแบบสุดพิเศษมากเลยนะคะสำหรับน้องเต้ TAEEXZENFIRE ค่ะ ขอสัมภาษณ์ความรู้สึกหน่อยค่ะว่าคุณเป็นไงบ้างคะ
รู้สึกดีครับ
ก็จะตื่นเต้นครับ
หมันไส้
โคตรจะตื่นเต้นใช่ไหมคะ ไม่ค่อยได้แคร์กับคนอื่นถูกไหมคะ
ไม่เลย
นั่นเลยค่ะ เราจะเป็นคนพาน้องเต้ TAEEXZENFIRE ไปสนุกวันนี้ค่ะ โอเค
หมันไส้หมันไส้
โอ้ย
<laughs>
ไปเปิด
มาดูดูเดี๋ยวน้องเต้เขาเปิด
มา อ่ะให้เต้เปิดก่อนเลย
อ่ะ
จัด
โอ้จะได้เพื่อได้บัตรคน
อะไรเนี่ย
เนี่ย ได้เลยเนี่ยเนี่ย
โอ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่
มาสคอตไม่ลืมแนะนำมาสคอตแต่ละคนเลยเนี่ย
ใช่
ได้เลย
คอร์ดของแต่ละคนวันนี้เป็นเอ่อ monster ของ
อุ๊ยตาย
เกม Minecraft นั่นเองนะคะ My God
ฟันคนมั่ง
หุ่นจอเกาะ ไทยล่อสนับจะใจอ้ากอีเต้
<laughs> ข้างนี้
อะไรเค
อี อีเจเค
ไปต่อเลยฮะ
งั้น
นะ
งั้นเราจะเรียกว่าน้องเต้นะ
อยาก
ส่วนอีเต้ก็เรียกไอเต้ไอเคียเต้ไอ
อัน
ได้ไหมครับ
เต้
นี้เก็บก็ได้นะคะ เก็บไว้ก็ได้นะยาเผื่อแบบเราใช้
อะไรก็ได้
ยายาดี
เก็บก็ได้
อย่า
ลืมบอกไปว่าตาย
ยาอะไร
โอ้
โอ้โห
เจ็บปวด
ร้าย
เต็มหน้า
ไป และมาเปิดโอ้
อะไรเหรอ ได้ไอ้นี่เนี่ยเลย lucky potion อ๋อแอปเปิลทอง
ได้เบิ้ลทอง ได้เบิ้ลทองปะเปิดเลยทุกคนไม่ต้องสนใจเปิด
เฮ้ยเต้ได้เพชร
ว้าว
ไอไอเต้ไอเต้ได้เพชรไอเต้ไอเต้
ไม่ยา
ไอเต้ไอเต
เอ๊ะไอ้
นี่มันไส้มันไส้
เอาเพชรเรามา เคไอเด็กเลว
เต็กเซตบอกงงแล้วสรุปเรียกผมปะครับเปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย
ป้าบอกถ้าถ้าเอ็กซินจะเรียกว่าน้องเต้ไอนี่เรียกไอเต้
ได้อะไรเนี่ย
อ่ะโอ้ยเพชร
เออทำไมเราไม่ได้อะไรเลยโอ้ยได้ดาบ
มาแล้วเคเอ็นมาแล้วเคเอ็นมาแล้ว
เดี๋ยวก็ได้ดาบ ดาบเก่งเปล่าไม่รู้เก็บไปก่อน
เคก็มาแล้วเจ๊เคเคก็มาแล้ว
ชิปหาย
ได้อะไร ได้อะไรไหมคะโอ้ยตกอ่ะ
เฮ้ย
อืม
โอ้ยช่วยด้วยจริง
อะไร ไม่เอาเอาบ๊อบไปเก็บเขาไม่รู้จักบ๊อบเขาไม่ชอบบ๊อบนู่นเอาไปให้เต้เอา
เอามาไป
ไม่ต้องเอามาทางนี้เลย
ไปให้
อ๋อนี่ไง
เต้ไหน
นู่นนู่นเต็ก
น้องน้องเต้เขายังไม่เคยเจอพี่บ๊อบ
ใช่สวัสดีพี่บ๊อบหน่อยสิ
ไปหาเนี่ยไปหา
เอา ไปอะอะไรพี่บ๊อบ
ไปอ่ะ
ป๊อปเขาเป็นเด็กดีนะนิสัยดีด้วย
ใช่
shake hand หน่อยไหม shake hand shake hand
เช็คหน่อยแค่ไม่ใช่แค่
ดู shake hand ดู shake hand
ดีหวัดดี
ลอง
ดาบน่าจะแรงน่าดู
ที่หนึ่ง
เจ็บเจ็บ
พี่บ๊อบ
โอ้โหม้าฝูงม้าโอ้โหได้ฝูงแกะเอ้ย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 
เธอเอากล่องว่าโอเคเรามีกล่อง
อ้า lucky potion
เฮ้ยจริงดิทำไมมันนั่งแต่ต้นเกมนะวะ
ดวงมันดีไปแล้ว
โหนา
ไปไหนแล้วครับอ๋อ
นาบานานาบาบานานาอุ๊ยได้มัน
เออดาบบ๊อบมันแรง
บ๊อบเราตีแล้วมันสะท้อน damage เลยนะ
เฮ้ยนาเฮ้ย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 ดาบอีบ๊อบจิ๋วนี่มันติดไฟอ่ะโคตรโหดอ่ะ
อุ้ยแอปเปิลทอง
ใช่บ๊อบจิ๋วมันโหดกว่าบ๊อบตัวโตอีก
เราปล้นมันไหม
พี่ขวัญพี่ขวัญ
บ๊อบยัง
เฮ้ยมีบ๊อบจิ๋วด้วยเหรอ
พี่ขวัญ
ที่ขุดเหรอแป๊บนึงเธอ
มาช่วยเขาหน่อย
บ๊อบจิ๋วบ๊อบจิ๋วบ๊อบจิ๋วเขากำลังไประวังบ๊อบจิ๋ว
เบบี้บ๊อบ
อ๋อ
<laughs> บ๊อบจิ๋วตีตายเลยเวลามินน่า
อยากเห็นคนไทยได้
บ๊อบบ๊อบไม่เอาบ๊อบไม่เล่นบ๊อบไม่เล่นบอกว่าไม่เล่นไม่เล่นกูไม่เล่น
<laughs> แต่มันจะเล่นนะทำไมอ่ะ
โอ๊ยกูไม่เล่นเออบอกแล้วว่ากูไม่เล่นตกลงไปข้างล่างซะ
เฮ้ยเอ้ยเอาตัวนี้เลยเอ้ยโอ้โห
เราชิวๆบอกเลยว่าเราชิวๆ
เมื่อกี้บ๊อบตายได้ไง
เราตีเราตี
อ๋อใช้เล่นหมดนะ
ได้ได้ lucky block มาด้วยเอ้ยไม่ใช่ดิ
อ่าน
lucky potion
พี่ขวานเอาอะไรลงไป
อ้าวไม่นะ
พี่ขวานเอาอะไรลงไป
กลัวมาก
ระเบิด
ขอโทษ
เอ๊ะ
โอ้โห อพยพ
ทำเซตเช้า
โอ้เต้หนู เอฟ ซี ถามหา
พี่ขวานรีบเปิดเลยของเธอเหลือเยอะจะตาย
เอาจริงเหรอของเขาเราเยอะที่สุดเหรอขอโทษขอโทษขอโทษ
เออเต็มทางเลยนะ
รอแป๊บ รอแป๊บ
อุ้ย
เต้เซนเปิดได้อะไรบ้างไหมคะได้แร่บ้างไหมคะ
ได้เพชรกับ
อ๋อ
ดาบนั่นแหละครับ
เออจะว่าไปเรายังไม่ได้แล่เลยด้วยว่ะ
ฮะ
ไม่ได้แล่สักก้อนอ่ะ
ไม่มี redstone ไหม
โอ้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 
จัดดิจัดดิ
น่ากลัวจริง
จริงๆ ใครตายไหมนั่นน่ะ
ไม่มีไม่มี
นะทุกคนเปิดหน่อยทำไมของเรามันเหลือเยอะอย่างเงี้ยช่วยเปิดหน่อย
น้องเต้น้องเต้ เออ เออ
จะตายแล้ว
มึงฆ่าแขกรับเชิญได้ไงเจ๊
นี่มันเท
<laughs> เร็วเร็วดิอุ้ยนั่นแหละเร็วเร็วอุ้ยอ่ะ
เอาช่วยเปิดหน่อยช่วยเปิดหน่อยมันเยอะเกินอ่ะ
เดี๋ยวเปิดไปเถอะเดี๋ยว
เฮ้ย
เฮ้ยแอปเปิลทอง
เฮ้ยเอาเอาเอาไปเถอะ
เอ้า มาจากไหนวะ
โอ้ผมใช้ดวงให้เจ๊เลยเนี่ยรู้เปล่า
โอ้ขอบคุณมากเต้ดวงเต้นี่แบบพี่แบบ
เฮ้ยคราวนี้เราว่า
จะซูฮกเลย
พี่ขวัญชนะทั้งสองอย่างว่ะ ยกเว้นเขาจะไม่ได้
ใช่เหรอ
lucky potion
ยังไม่ได้ lucky potion นะ ได้
ปุ่มกดพังขอใส่ปุ่มหน่อยแล้วกัน
เดี๋ยว
นี่เราเรียกมาคนเรามาแล้วเธอ
อ้าว
ย่างไป
นี่
อะไรคะอ๋อพิกซอมบี้
เอ้ย
เราต้องปลอดภัยฮะ
ได้บล็อกได้บล็อก
เรา
กลัวของหล่นนะต้องทำแบบนี้
รู้สึกเหมือนด่านนี้น่าจะไม่ค่อยได้ของเท่าไหร่นะเพราะว่าบางทีก็ของจะตก
ไม่ตก
ไม่แล้ววางให้ฉลาดเดี๋ยวก็วางล้อมเอาหินวางล้อม
ผมได้เพชรแบบรัวๆเลยครับ
อ๋อเอาหินวาง
รอบเลย
เออเจ๊ไม่เฟี้ยวเลยอ่ะ
ล้อมรอบแล้วค่อยขุดใช่ไหมอื้อหือเคนชนะชัวร์ป้าบ
อ่ะเอาไม่สะใจ
เฮ้ย lucky potion อีกขวดหนึ่ง
หา ได้
โอ้
ได้
อีก
ยตก
สองขวด
แล้วเหรอ
อันนี้ได้เป็นแบบเพิ่มสถานะ
เต็กเซนนี่เขาได้อะไรบ้างไหมเนี่ย <laughs> ของ
เขาเงียบ
ได้เพชร
เงียบกริบ
เว้ย
รัวๆครับจังหวะนี้
เขาเงียบตอนนี้เขายังไม่รู้ไงว่า
โอ้ยได้อีกขวดหนึ่ง
เล่นบอเป็น
ยังได้อีกแล้วเหรอ
สามขวด
ผมนนขังแค่มาช่วยเขาหน่อย
ไหน
เนี่ย
อ๋อ
เชียบ๊อบ
เดี๋ยวไปช่วยแป๊บนึงอ่ะกำลังเดินไป
โดนขัง
<laughs> ช่วยหน่อย
ขังลืมขังลืม
คิว
อ่ะเดี๋ยว
เอ๊ะปล่อยเจ๊ขังลืม
โอ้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 
<laughs>
อะไรวะเกือบโดนหัว เกลียด
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ย
แกล้ง
creeper มาจากไหนวะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เป็นไง
ไอเปิดอะ
กลับแป๊บ
สบายดีไหมเอ้ย
ไอเต้เปิดใช่ไหม
ใช่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแมงมุมแมงมุมมันข้างแมงมุมมันข้าง แม็กมาใช่ไหม
เต้มึงเอามันออกจากสนามดิ
ไม่เจ๊
ตีมันตกลาวาได้ไหม
เฮ้ยเฮ้ยไอ
จะได้อ้าซอมบี้ยักษ์ลง
แต่ ว่าแล้วก็โดนอะไร skeleton โอ้ยน้องหมา
ลาวา
หมาตกไปข้างล่าง
ตายหมดแล้วถูกไหมสำหรับหน้า
สลามเขาเองขอโทษนะ
อะไรอ่ะ อ้า
เฮ้ยตก
โอ้ย
ไว้หา
เออตามนั้น
เดี๋ยวเราจะ
โอ้เชียด
ไม่เป็นไรเจ๊
เราจะ ที พี ไปหาใครก็ได้ที่ปลอดภัย
อ้า อ้า เฮ้ยทำไมตัวนี้ออกได้เหรอ
ออกได้เขาออกได้พอดี ไหน ที พี ไปหา TAEEXZENFIRE สิ
ไอเซนไฟเยอร์อยู่บนเขาโดดอยู่
โอ้ยโอ้ ย
Accent Fire เอ้า
เอ้ยโอ้โห
ตายแล้วเหรอ
โอ้ ได้แล้วได้ที่สุดเคียก็ได้เพชร
ทำไม เขาเติร์ด ตายตาย
ในที่สุดเคียก็ได้เพชร
โอ้แล้ววาตายดีกว่า
เฮ้ย
ตาย
เออ
ไอ้สเกลวะ
ตกลาวา
ทอง
โอ้เต้เอ็กไซไฟเบลเยอร์
ได้ทองเหรอ ขอที่เธอ
ใช่
สามสิบก้อน
เอ้ ย
แบบ
สามสิบก้อนเลยเหรอ
สามเก้า
นู่นอ่ะข้างๆยังมีอยู่ข้างๆยังมีอยู่เออไปเก็บ
แล้วเพชรของใครเนี่ยครับ ผมล่ะ
ของก็ของเธอไม่ใช่เหรอฉันยังไม่ได้เปิดเลย
โอ้ยแอปเปิลทอง แอปเปิลทอง
อ๋อ
ฉันจะเปิดยังไงวะเนี่ย
โอ้เฮ้ยเฮ้ย
มาแล้ว
เอ้ยเพชรเพชรเรียกเพชรเพชร
เสียงอะไร
มาฆ่า
เออเพชรจอเพชรมี
แล้วเอา
ก่อนแล้ว
เดบ๊อบบ๊อบ
เกลียดมัน
ว้า
โอ้ข้างล่างเป็นเหล็กนี่หว่า
เออ
พูดดีมาก
ฟังไม่ทันน่ะ
เต้เอ้ย
เออเรา เรา
ได้อีกแล้วล่ะ
เรา
อย่าไปไปเดี๋ยวระเบิดนี่หว่า
โอ้ย สะเทือนถึงฝั่งนี้
หายหมดเลย
พังหมดครับ
โอ้โห
นี่
ดีนะขึ้นมาบนแล้วอ่ะ
บล็อกเหลือไหมครับต่อบล็อกกันเอานะครับผม
เฮ้ยเหลือแล้วครับ
จี จี ครับ
เก็บดินจากตรงนี้เอา <laughs> คิดดูว่าอนาถาขนาดไหนเก็บดินมาต่อบล็อก
ขึ้นทางนี้ก็ได้มั้ยเออ
เฮ้ยดี
โอ้ยไอ้บ้า
เต้มันทำอะไรวะเมื่อกี้
no
โอ้ย
เข้าไปในลาวาเลยนะไม่ต้องออกมาเลยนะไอ้แม่มด
โหแม่มดบอกเอ้ยอย่าทำฉันเลยฉันตายแล้วนี่เขาจะเอาเพชรอ่ะ
ไอ้เจ เจเอ้ยอ๋อเนี่ยเพชรใช่ไหม
เออเขาจะเอาเพชรเอาเพชรให้หน่อย
โอ้ย
นั่นแหละ
พระเอกมาแล้ว
นั่นแหละ
พระเอกมาแล้ว
เฮ้ย
พระเอกตาย
เอกเอก
อะไร
อ๋อ
ใจสู้เว้ยมันอยู่ที่ใจ
โอ้ยเหี้ยขับไม่ไหว
พระเอกมาแล้วมาถึงตายเลยพระเอกน่าสงสารเขานะ
เมื่อกี้ช็อตเมื่อกี้ฮามากอะพระเอกมาแล้วเออมัน
ตัวเล็กแต่ใจใหญ่อ่ะอืม
กระโดดเข้าไปปะ แล้วมันกระเด้งกลับมา
เจ เจ เคเอ็กซ์
มาเอาใครเริ่มยัง
ทุกคนได้เลยค่ะเริ่มเลยค่ะแล้วจุด save ไม่มีเหรอคะ
มา save ของเราได้
ไม่ไงเราใช้เหมือนแค่ใช้ตีแต่ถ้าเราใช้ขีบ ขนแกะ
ใช้คีบ
คีบ
มันจะพัง
คีบ คีบ
เอ้ยของเดย์
ใช้คีบกูนี่คิดลึกเลย
<laughs> เฮ้ยใครได้แก๊สใครได้แก๊สได้แก๊ส
มาติดบั๊กมาติดบั๊กไม่เป็นไร
ได้แก๊สโอเค
มาติดบั๊กตาย
เสียงแบบเสียงแบบโหยหวนมาก
เคว่าเคจะเอาเป็นแบบชนะพีพีเนาะยังไงเพชรเพชรเจก็แพ้แล้วแหละ
อ๋อมันมียาเยอะเกลียดว่ะนี่เราต้องรีบลุมฆ่า
เล่นแบบทีมไหมทีมไหม
เอพีเอสอะ แบบทีมหมอไม่รู้สิ
เฮ้ยเดี๋ยวเราเอายาไปขายดีกว่า Lucky Potion เราจะขาย เค เอ็น
ไปก่อนครับอ่าพี่แอ็ก
เออมันต้องอย่างนี้ดิขอบคุณครับ
เออ เราจะขายในราคา สามสี่สามสิบเพชร
เฮ้ยโคตรโหดอ่ะฉันไม่ซื้อกับ
มีการขายกันด้วย
เอ็ม พี ซี Lucky Box ก็ได้นะ ได้ถูกกว่าเยอะอีก
สิบห้าไงแต่เรากำลังฆ่าอยู่เข้าใจไหม
เอ้าเคทำไมทำอย่างเงี้ย
<laughs>
โคตรสตันคู่แข่งขันน่ะ
เฮ้ยเนี่ยเขาเรียกขายเป็น
ไม่
เรียบร้อย
เจ๊ซื้อต่อผมไหมยาห้าร้อยอะผมขายต่อสิบสองเพชร
ได้เต้ได้เต้อันนี้เอาเลยเต้
เออแต่นะเรามียาห้าร้อยยี่สิบอยู่สองอันแล้วนะ
มาเอา
ไม่โอ้ยโอ้ย
อันนี้ก็เจ๊มาเอามาเอามาให้ผมมา สิบห้าเม็ดมาเดี๋ยวผมไปซื้อให้เลย
เอาจริงเหรอ
เออเอาเพชรมาเลยเนี่ย
เนี่ยมาแล้วเนี่ย
มาเดียวให้เลยเนี่ย
แต่เต้เต้เริ่มเริ่มเริ่มเล่นแนวเด็กแข้งเลียขาอีกแล้วนะเต้นะ
มา
แต่แหละ เจ เค เนี่ยเขาเรียกอยู่เป็นเขาเรียกเลียแข้งเลียขา
ถ้าเกิดไม่ถ้าเกิดไม่เอาเราจะฆ่า เอ็น พี ซี ทิ้งกันนะ
เฮ้ย
เนี่ยเขาเขาเรียกว่าแบบเนี่ยเคเคก็จะโดนทุกคนด่าไงแล้วพี่เต้ก็จะโดนเด็กชมไง
กูฆ่าแล้ว ฆ่าแล้วนะฆ่า เอ็น พี ซี แล้วนะบายบาย
อ๋อ อุ้ย
เลขมาสิบสองขวดได้กำไรมาสาม
ใครได้ระเบิดคะ
เขาเองทางโล่งเลย
โอ้โห
เลยทางโล่ง
เอ
อ ได้อีกแล้วเพชรทอง
นี่คือธุรกิจ
เต้งเดี๋ยวเรากบทางให้เหมือนเดิมนะ
แกเอ็นโชคดีโชคดี
เดี๋ยวเรากบทางเธอให้เหมือนเดิมนะ
ไหนไม่เอาดิเธอทางเราก็ให้มันโล่งๆไปนายจะได้
ไอ้ก็บอกเด็กว่าห้ามด่าเราโอเคไหม
ได้ได้ได้เด็กห้ามด่าพี่โอเคนะคะพี่โอเคน่ารักมากเลยค่ะ
นี่เรา เราแหกทางไว้เนี่ยเรามาช่วยตัดเลยนะ
ลงทุนใช่ไหม
แต่ต้องเลียแข้งเลียขาบ้างพี่เต้ไม่ไม่ได้หรอกให้เต้เลียคนเดียว
เอ็กเซนก็บอก
เฮ้ยของเต้เต้เต้
นะ
หนัง
นี่นี่ของเต้เนี่ย
เต้ไหนวะ
ไม่คุยกับมึง
อ๋อ
<laughs> ไม่คุย
โอ้ธนู
เฮ้ยธนูธนูลักกี้ใช่ปะ
ลักกี้เก็บเลย
ครับ
เอาไปเก็บเอาไปเก็บ
คีคีแล้ว
คือมันทำอะไรได้ยานั้นนะ
อ๋อ
เพิ่ม damage ไงแล้วก็บวกหัวใจ
คือยามันเพิ่ม damage แล้วก็บวกหัวใจบวกทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ย
ยามันโหด เอาเปล่าขายสิบสิบสี่
เยอะอะ
มาขายสิบเม็ดมา
ถ้าต่อสู้คือจะไม่ตายไวอะประมาณนั้นอะ
มึงไปดิมึงไปดิรำคาญมึงไปดิ
โอ๊ย <laughs> เกิดการแย่งชิงลูกค้า <laughs>
สิบสี่เม็ดมา
เดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวเปิดหมดก่อน
ลูกค้าบอก อย่าครับ อุ้ยได้อีกแล้ว
โอ้แอปเปิล
ทอง
เฮ้ยแต่ถ้าซื้อเราเนี่ยมันแถม
อ้าวเธอได้แอปเปิลเหมือนกันเหรอ
มียาเลือดนะ
เออได้แอปเปิลทองมาแค่เดียวแหละ
แบบอ้าว
อุ้ยอุ้ยอุ้ยแมงมุมมาได้ไงแมงมุมมาได้ไง
เก็บไว้เล่นเลย โอ้โอ้เชิดเชิดเชิด
โชคดี
ได้ไง
อ๋อ
เฮ้ยจริงๆเราก็เริ่มรู้วิธีการรอดจากอีตกหลุมนั่นแล้วนะ แค่วางบล็อกให้ทันอ่ะ ก็ไม่ตายละ แต่ต้องรีบวางมากๆอ่ะไม่งั้นถ้ามันลงไปลึกๆเราก็จะเจ็บ
หลุมเหรอ
นี่คือ
เฮ้ยอย่าอย่าอย่ากองกู
<laughs> อ้าไปแล้วมันทีไปแล้วมันไปแล้ว
อ่าแม่งงอนกล่องไม่ได้ทำนาน
<laughs>
กล่องไม่ได้ทำนาน <laughs>
เอ๊ะโอ้ยน่าสงสารอ่ะ ไม่
เรียบร้อย
มันยิงไปไหนวะ
โอ้
แก๊สร้องน่าสงสารจัง
อันนี้เน้นขายครับ
โอ้ยเราพอเราพอเอ้ย ใครตีอ่ะ เฮ้ย
ไอ้เจ๊ไอ้เด็กเลว
เฮ้ยกูไม่ได้ตี
หมากัด
<coughs>
กัดใครตายวะเนี่ย
อ๋อ รู้แล้วเอ็กเซนเขาหายตัว
อ๋อ
ใช่ไหม
อ๋อ
อ๋อ
ใช่ไหม
อย่าให้เจอนะอยู่ไหน
ไม่มีเลย
เฮ้ยฆ่ามันฆ่ามันจะตายแล้วอีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึงโอเค
ไหนวะ
ฆ่าแขกรับเชิญแป๊บ
<laughs>
มึงฆ่าแขกรับเชิญได้ไงเนี่ย
เอาเดี๋ยวมันพูดว่าเอาอีกตัวนึงอะอะ
เอ้ยเอ้ย
โอ้แขกรับเชิญทำไมได้ของดีเยอะจังเลยดูดิดูเขาได้ดิดูเขาได้ดิ
โอ้ไม่มี
โอ้นี่พี่คนอะไร
เดี๋ยวพี่ขุดให้เดี๋ยวพี่ขุดอ้าว
เอาเอาเราจะไปตีซอมบี้ทวิ่งตัดหน้าเรา
โทษ อ้าวขอโทษ
พี่พี่ขวัญทองไม่ขวัญอะ
อะไรวะ อ้าวคนนี้อะไร
ไม่ทองทองเอ็กเซนทองพี่ไม่มี
เอาเหรอ สองอันเนี้ยนะ
ใช่ใช่
เฮ้ยมันเราตีเธอแล้วมันเด้งมาจากตัวเธอนะ
อ๋อเหรอ
เออ
เรา
โอ้โ
อ้าวได้
ตีให้เอ็กเซนไงตอนแรกอะ
ห ดูดิ
ของฟรี
สองอันเนี้ยนะสองก้อนเนี้ยนะ
สองบล็อกเลยเหรอ
ไม่บล็อกก้อน
ก้อนก็ นั่นแหละของเต้แหละ
โอ้โห
ยังไม่ดีอะไร
โอ้ยใครตีวะ
อุ้ย อุ้ยแค่
ไม่ไม่ไม่หมดไม่หมด
เพชรกู
เออ
ไอ้เคมึงเอาของกูมาเลย
ของอะไรไม่มีอะไรเลยเนี่ย
เดี๋ยว ให้เดี๋ยวเขาใส่ให้เนี่ยเอมเมอรัลใส่ไปแล้ว
ไม่มีไม่มีเอามียาเลือดอันหนึ่ง
แต่เขาก็น่าจะแพ้พี่เพราะพี่มีพวกทองกับเอมเมอรัลเยอะมาก
แพ้แพ้แพ้ดูจากสายตาแล้วแพ้
ใช่ไหม เออ
ไอเต้ก็แพ้
เต้เซ็นแล้วมาเปิดของพี่ดูดิเต้เซ็นแล้วมาเปิดของพี่ดู
เต้แพ้ ไอเต้ขโมยเพชรของเธอ
เอ๊ะ เฮ้ยทำไม
<coughs>
เอาใส่ขึ้น ตีดิ
คือไม่ครบเธอคือไม่ครบ
นี่กินไม่ครบมึงมาดูคลิปเลยนะไม่ตัดเลยอะคลิปเนี่ย
<laughs>
ครบโอเคแสดงว่าพี่ขวัญได้ที่หนึ่งนะคะ
เต้ได้ที่สอง
ที่สองนี่น่าจะของเต้ เจ เค นะน่าจะนะ
ที่สองเหรอ
เจเคสิ
เอ๊ะแต่ไม่แน่เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพชรเพชร
เต็กเซนดิเต็กเซนเพชรค่ะ
เออเอ็กเซนว่ะเอ็กเซนได้เพชรเยอะ
ไม่ไม่ไม่ ถ้าเทียบกันแล้วก็เต้ก็มีทองสองกองอ๋อหนึ่งเดี๋ยวนะ
อาจจะ
เจเคมีเพชรสิบสามเม็ดนี่อนาถามากเลยนะ
มั่ง ยี่สิบหกยี่สิบหกบวก
มึงมีเท่าไหร่
อย่างน้อยกูก็มีเยอะกว่ามึงอะ
เห็นว่าไอ้คน
กูมีพอสร้างชุดอะเต้
ไอ้เหี้ยกูไม่ได้ชุดอ่ะ
เออ เจ เค ชนะ เจ เค ได้สองร้อยห้าสิบเจ็ด
เต้ไม่มีเหล็กด้วยนะเธอมีแต่ทอง
โอเคค่ะสรุปก็คือพี่ขวัญชนะนะคะรองลงมาก็น่าจะเป็นเต้ เจ เค แล้วก็เต้เซนไฟเยอร์แล้วก็พีที่สุดท้ายอีกค่ะ
ขายลูกธนูครับลูกธนู
พี
เต็งเต็งเรามีเราให้ เต็งมีลูกธนูไหม
เอ้ย เขามีลูกธนูเยอะมาก
เอาไงก็ไม่ต้องขายไม่ออกละเต้
เจ๊ยาจะเอาไหม
เอาดีก็พี่จ่ายเพชรไปแล้วไหนเอามา
มันมีภาษีอะเจ๊
มีภาษีก่อนทำไมขี้โกงอย่างเงี้ย
งั้นงั้นเธอเธอเอาเพชรมันคืนเอาเพชรเอาเพชร เอาเพชรคืนก็ไม่ต้องเอายามันเดี๋ยวเราให้
อ่า เฮ้ยภาษีสักสองสามเม็ดไม่ได้เหรอวะ
น่าสงสารนะสงสารสงสารเด็กอ่ะภาษีสองเม็ด
เออ
สองเม็ด ไม่ได้ช่วยเลยเลยเต้มึงเอาไปทำไมสองเม็ดอะ มึงสร้างอะไรไม่ได้เลยนะ
กูมีสิบห้าเม็ดแล้วโว้ยดีใจจัง อ๋อ
ครับแล้ว
ใครจะเอาแอปเปิลธรรมดามั่งหาให้
ลูกเดียวอ่า นี่มีห้าลูก
เอาเอาเอาไม่ธรรมดา
อ่ะ
ได้ให้เฉยเหรอ
ให้เฉย
ใจดีจังอ่ะ
เอ๋เวลาที่ใจดีจังเลยนะพี่เคครับพี่เคไม่ให้กูบ้างวะพี่เค
นะคะ
หมดแล้วไง <laughs>
เคเราขอหวดทีได้ไหม
ไม่ได้
นะ
ไม่
นะ
ไม่
เทพเจ้าเคขอหวดทีเถอะนะ
แป๊บหนึ่งกันแป๊บหนึ่ง อ่าตีได้เลยอ่ะ
เฮ้ยปุ้ม
จะบอกว่าเหลือเพชรเยอะมาก
ไม่ตายไม่ตาย
ไม่ตายโอเคไม่ตาย
หายไปประมาณเจ็ดดวงอ่ะ
พันธนูเหลือมากค่ะตอนนี้มีสี่อันใครสนใจซื้อสอบถามได้นะคะ
ขอขอขออันหนึ่งได้ไหม ขออันหนึ่งได้ไหม
ขอเฉยๆเหรอคะ
ขายดิต้องขายเจ๊ขาย
ไม่ดีค่ะต้องขายค่ะ
เราให้แอปเปิลแบบนะ
โอ้แอปเปิลธรรมดา
เฮ้ยแอปเปิลธรรมดานะเธอ
เออ เจ๊กตก
อ๋อ ไม่เอาก็ได้
เทพเจ้าทิ้งกางเกงมาด้วย
โอ้ยเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้
เจ๊อยากให้มันฟรีดิโหเจ๊ธุรกิจอะ
เลขเซนเอาธนูไหมคะ
ไม่ครับมีเยอะแยะเลย
มีอยู่อ่ะอ่ะ
รู้สึกเมื่อกี้เหมือนแอปเปิลทอง drop ไปอันหนึ่งหรือเปล่าวะ
ให้
ยีด infinity ด้วยวะ
เจ๊ทำไมเจ๊เจ๊ใจดีอย่างเงี้ยเจ๊มันใจดีว่ะ
เพราะมันมี infinity
โอ้ยโทษ
เอ็มมารอบ <laughs> เต็มหน้า
โอ้ย โทษทีเราพวกเดียวกัน เฮ้ยเคมึงเอาเออแจกแจกทุกคนด้วยไอ้แครอทอะ
แจกแล้วเอ้ยใครโยนแอปทองทิ้งไว้อะ
ไหนโยนโยนมาดิแครอทอะไม่งั้นถ้าเกิดไม่กินทุกคนมาขี้โกงไง
ตอนแรกกูโยนไม่เป็นกองเลยนะใครเก็บไปหมด
จริง เขาไง <laughs> เอาไป เอาไป
เฮ้ยเราไม่น่าให้แอปเปิลพี่ขวัญเลยอ่ะเดี๋ยวดิ
ทำไมอ่ะ
มีมีใครไม่รู้โยนทองทิ้งไว้อะเต้มั้ง
ครับผมนี่แหละ
เฮ้ยเออว่ะ
นี่ไงทองไงอยากได้ไหมเนี่ยเอาไปดิเอาไปดิเนี่ยเอาไปดิเอาไปดิไปเลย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 เฮ้ยเต้
ไป มากิน
ขอบคุณเต้มาก
หิวปะ หิวกินนี่
แต่แม่งให้เพชรมาตอนนี้ใครให้เพชรผมมายี่สิบเก้าเม็ดวะ
ผมเนี่ยนะครับ
โอ้โหให้มาตอนนี้
เฮ้ยไม่ได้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 ไม่ทันละเต้ไม่ทันไม่
ไม่มีเวลไง
<laughs> ทำอะไรไม่ได้เลย
ไม่มีก็ทำอะไรไม่ได้
โอเคปะเราไปเตรียมตัว
พร้อม พร้อมรับเสมอเมื่อเธอสนองโอเคกด
ไอ้พอ เฮ้ยเราเดี๋ยวนั้นหนังสือใครเต็มตัวกูเลยเนี่ย
อีกเซนเราจะไม่ฆ่ากันโอเคป่ะ
<laughs>
ไม่โอเคให้เขาเลือกให้เขาเลือกอย่าไปกดดันเขา
ฮะ
สู้ สู้ไก่เคเลยเอาไอ้เคให้ตายไปเลย
เลือกใครเลือกได้เลยค่ะ
อ่าเลือกได้เลย
โอเคโอเคในฐานะที่เราชื่อเต้เหมือนกัน
มีสามนัมเบอร์มายืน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 เต้นเด็กน้อยมายืนตามลำดับ
นี่นี่ตรงนู้นตรงนู้น
เคเคเคไปยืนข้างๆเขา
แป๊บนึงดิ
นี่ตามลำดับไหล
ถ้าอยากชนะ
นายต้องเป็นคนเลือกนายต้องเป็นคนดูสินค้าสิไปยืนดูไม่ใช่ไปยืนต่อแถว ดู
<laughs>
อยากชนะอยากชนะเลือก
ไปยืน
นะให้ผมเลือกแหละ
หัวแดง ใช่ใช่
ใช่ให้ให้เต้เลือก
ให้เลือกนะไม่ใช่ให้ตีนะ
<laughs>
ใครดีวะ
จะสู้กับใคร
คิดยากเลย
แบบใครดูแบบอ่อนด้อยที่สุดเท่าที่ดูมาว่าแบบของดูน้อยสุดของดูไม่ค่อยมีอะไรเราจะ
โห
เฮ้ยอย่าพูดอย่างนั้นดิเฮ้ยปาก
ชนะ
งั้นสู้กับพี่ขวัญดีกว่า
เออ
อ้าว
ทำไมแขกรับเชิญทุกคนต้องชอบชูกับฉันก่อนฉันไม่เข้าใจ
เจ๊เป็นอ่อนแอ
เขาได้ประมือกับคนดังไงแต่เศษอะ
โอเค ประจำที่
เออ
เดี๋ยวก่อนอื่นเราก็ต้อง
ประจำที่
game mode ก่อนนะเต้นะ
อ่ะเกมหมดหนึ่ง
โอเค
เขาเงียบ
เออลุยเลยลุยเลยเออ
ในฐานะที่ชื่อเต้เหมือนกันจงไปสถิตท้องฟ้า
พี่ขวัญ
จบ
เฮเวน
พี่ขวัญ
วะ
พี่ขวัญพี่ขวัญตาย
แรงไหมเจ๊แรงไหม
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว อืม
ดูดิ
ยายแม่มันบวกอะไรบ้างวะเนี่ย
ไม่เห็น
พี่ขวัญหายตัวดูเลือดไม่ได้อะ
เฮ้ย
เฮ้ยเต้แม่งยิงธนูแม่นมากอ่ะ
หายตัว เห็นเกาะ
เฮ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ยดูดูดู
อุ้ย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 
มันเห็นก่อนไงแต่มันดูเลือดไม่ได้
อุ้ยเขามียาห้าร้อยยี่สิบเหมือนกันเหรอ
ใช่
ได้แบบนี้
แต่เขาตีแรงก็ว่าอยู่
ไอเต้ไอเต้มันขายให้เขาไง
อ๋ออย่างนี้นี่เองไอ้ตายแล้วสู้ยากอย่างเงี้ย
ไอเนี่ยไอเนี่ยอีนกสองหัวเนี่ยอีนกสองหัวเนี่ยนั่น
ธุรกิจไง
สู้ยากเนี่ยเนี่ยสู้ยาก
มันเป็นธุรกิจ
อย่ายิงธนูเลยแนะนำธนูยิงไงก็ไม่ตายเชื่อเรา
รีเลือดแป๊บ
คนไหนพี่ขวัญคนไหนเต้วะเนี่ย
นั่นแหละสองคนนั่นแหละคนนั่นแหละ
เฮ้ยจังหวะนี้แหละครับจังหวะนี้ต้องมีการตายกันขึ้น
เต้มึงดูออกไหม
นี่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 
อ๋อคนคนที่กางเกงเอ้ยกางเกงไม่เอ็นชานคือพี่ขวัญ
เอ้ยอย่าเพิ่งกิน
ในคนที่ดีเนี่ย
หลบแป๊บหลบแป๊บ
เจ๊จะตายแล้วเจ๊จะตายแล้ว
เฮ้ยเขาไม่ตายเขากินยาเขาเลือดเต็มแล้วพี่ขวัญเลือดเต็ม
อย่าอย่าอย่าทำร้ายพี่ไม่หลบแป๊บ
เขาเลือดเต็มแล้วเขากินยาอยู่เนี่ยเห็นปะ
อย่าทำร้ายพี่โอ้ยยิงจังเลยธนูเนี่ยยิงจังเลยอ่ะยิงจังเลยอ่ะอย่าอย่าทำร้ายพี่
ตายตายตายอืออืออือ
ไงครับจะไงยัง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 ไงอะยังไงโอ้โหยิงธนู
โอ้โห โอ้
เหนื่อย
แม่นว่ะ
เหนื่อย
โอ้ โอ้
ไอเต้ยิงเลยเต้
ฝึกยิงธนูมั่งจะยิงหน้าให้แหกเลยเค
ยิงให้หน้าแหกโอเค
แต่ก็ยิงหนึ่งโดนเนี่ย
นี่เมื่อไหร่เขาจะตายกันวะ
ถ้าเขายิงฮัลโหลกันอะไม่ตายหรอกต้องตีกัน
หนูไม่ตายหรอ
แล้วใครมันธนูเต็มตัว
พี่ขวัญเนี่ย
อยู่
เจ๊ยิงโคตรกากอะยิงรัวๆ
เนี่ยตัวเดียวพี่ขวัญ
ยิงแบบปล่อยรัวเข้าใจปะ
ปล่อยรัวเขาไว้ใช้ยักษ์
ใช้ดาบใช้ดาบถ้าจะให้ตีกันให้ตายอะใช้ดาบ
โอ้ โอ้เขามา
โอเค
เฮ้ยแอปเปิลเต้หมดแล้วเจ๊แอปเปิลเต้หมดแล้ว
ว่ะ ว่ะ
หายแล้วได้ไงวะ
อืม อืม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 
ไม่ไม่ตายตายโอเค
ดาบพี่ขวัญโหดโอ้ยตัวแตก
อ่า
เย
พี่ขวัญเก็บ้ดิเก็บชุดเขาเผื่อให้ชุดเขาเทพ
เอ๊ะมา
โอเคเก็บของแป๊บ
หมดละไม่มีอะไรละ
ยังหมดศูนย์
อ่าไปคู่ต่อไปลงแท่นนะครับโอ้โหแล้วยาเราเสียดายยาเรามากเลยอ่ะ แล้วรอบต่อไปเราจะชนะได้ไงวะ
แป๊บนึงนะ รู้ป่ะเราไม่ชอบแบบนี้ตรงไหน
ตรงไหน
พื้นนี่แหละตาลายชิบหาย
คนสร้างเขาเตรียมมาอย่างดี
เดี๋ยวเรา game mode ดูเลยนะคะผมจะได้ไม่โดน
เอ๊ะ
มาพร้อมแล้ว
ลูกหลง
มีแล้วนะ
อ่ะ
เอาเลยฮะ
ไหนเต้วะ
ไปแล้ว
เต้มันกระโดดหน่อยดิ
อยู่นู่น
มองไม่เห็น
เดี๋ยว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 อยู่ไหนเคมึงอยู่ไหน
เออเออ
ตัวเล็ก
โอ้ยจะตายแล้วกูอะ
อ้าวพระเจ้า
ว่ากูไปทำธุรกิจขายยาเหมือนเดิมดีกว่า ไม่เหมาะกับการ พี วี พี วันนี้
เร็วๆสู้สู้สู้
เออเออเออ เออ
หาเคไม่เจอยังอยู่ไหนวะ
อ่ะกูโดน
เคสก็ต้องสูง
กูโดนเลยกูเดินเลยหัว
อ๋อ
กูเดินเลยหัวไอ้เต้ เต้ไปไหนเต้เฮ้ยซอมบี้มา
เฮ้ยนี่มัน
กรรมการตีซอมบี้หน่อยครับ
เออกรรมการเหรอโอเค
กรรมการตีซอมบี้หน่อยครับ
อืม ยังไงวะเจ๊เจ๊เอาไงวะมึงจะเอา
ค่ะ
เอาไงวะเอาไงวะเอาไงวะ
ไงกูวะเฮ้ย ยามึงกินกี่ขวดวะเนี่ย
อ้าว
สี่ขวด
ตาย
มึงกินทีเดียวสี่ขวดเลยเหรอ
เย้
ฮะ
โอ้โห
เตงไม่สงสารเขาหน่อยเหรอ
เก็บไว้ทำไมล่ะ
โอเคเตงมา
เออ รู้อนาคตเจ๊แล้วว่าเป็นไงอ่ะ
พร้อมแล้วไปสามสองหนึ่งไฟ
เกลียดยากระโดดอ่ะเฮ้ยซอมบี้แป๊บนึง นอกรอบ
เจ๊จังหวะนี้แหละเข้าบวกเลย
เข้าบวกกันนะประชิดประชิดแบบเข้าประชิดแล้วก็ตีตีให้ตายเลย
เออเดี๋ยวผมแอบช่วยนิด
ไอ้เต้ไอ้ขี้โกงเต้ยิงอ่ะ
เนาะ ตายเลยเนาะ ตีตียิงอะไรอ่ะ
ๆเคมันมันชนะเยอะแล้วเจ๊เดี๋ยวเราต้องจัด
เต้ยิงเรา
อ๋อ
จัดมันเจ๊สู้สู้สู้ๆเจ๊
อ
ไอ้อัด
ืม
ยาเธอหายแล้วนะเธอเธอรู้เปล่ายาเธอหมดแล้วนะ
เจ๊ เจ๊เจ๊ ก็ทำไมกูเนี่ยตายอย่างกระผีเลือดเต็มหลอดเลย
หน้าตีพี่เนี่ยเราจะตายไม่แล้วไม่มีอะไรเหลือแล้วตอนนี้เออ
เออ
เร็วเร็วเค เร็วเค
จบภายในแป๊บเดียว
อืมอืมอืม
ร้องไห้
อืมอืมอืม
โอ้โห Uke เป็นแชมป์อีกแล้วทำไมเขาโหดจังแล
โอ๊ยมึงทำไม มึงจะทำไม มึงจะทำไม
<laughs>
มีอะไรที่ชนะมันได้วะตอนเนี้ย
ไม่ได้ไม่ได้ตอนนี้ยกเว้นจะฆ่ามัน
โอเคครับ วันนี้เราก็มาเล่น Lucky Block กันแบบจบไปแล้วนะ คือตอนเก็บแร่นี่ก็พี่ขวัญชนะใช่ไหม
เย่ใช่แล้ว
อ่า แล้วก็พี่เต้เอ็กเซนเอ้ยพี่เต้ เจ เค ได้ที่สอง แล้วก็พี่เต้ เอ็กเซนไฟเออร์ได้ที่สามนะครับ ผมได้ที่โลเลย
<laughs> กากสุด
แต่ว่า พี วี พี ผมได้ที่หนึ่งนะ แล้วก็พี่ขวัญได้ที่สองนะฮะ อ่า
ครับผม
โอเค วันนี้ก็จบแล้วนะ ก็ชอบกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้พี่ๆทั้งสี่คนด้วยนะครับ แต่ว่ากดพี่เจ
ครับผม
เค น้อยๆหน่อยก็ได้นะหมั่นไส้
เจ เค เยอะๆครับ เจ เค ในแบบถล่มไลค์ถล่มแชร์กันเลยนะ
โอเค วันนี้ลากันไปก่อนนะ บ๊ายบาย
บายครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย